เรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่มีสื่อสื่อหนึ่งที่มีชื่อว่า Politico นะครับผม Politico เนี่ยเขาเป็นสื่อข่าวที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องการเมือง อยู่ๆก็ได้ถูกปรากฏว่าเป็นสำนักข่าวที่สนับสนุนฝ่ายซ้ายนะครับ แล้วก็เคยทำการโจมตี Gamergate รวมถึงชุมชนเกมมาอย่างยาวนานนะครับ คุณโคโรไลเลวิตประกาศเมื่อวันพุธว่าสำนักข่าวดังกล่าวนั้นจะไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลอีกต่อไป และสัญญาของรัฐบาลอื่นๆ เพื่อสนับสนุนในการโจมตีเหล่าเกมเมอร์จริงๆ Gamergate มันไม่ใช่กลุ่มคนหรือสื่อข่าวหรือบริษัทอะไรนะ มันหมายถึงการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมออนไลน์อย่างหนึ่งนะครับ ประธานาธิบดี donald trump แสดงความเห็นเกี่ยวกับการขัดแย้งนี้บนแพลตฟอร์ม Truth Social ของเขานะครับ ดูเหมือนว่าเงินหลายพันล้านดอลลาร์ของเราจะถูกขโมยไปจาก ยู เอส เอ ไอ ดี และหน่วยงานอื่นๆ โดยส่วนใหญ่จะตกไปอยู่ในมือสื่อข่าวปลอมเพื่อจ่ายค่าตอบแทนสำหรับการสร้างเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพวกพรรคเดโมแครตสำนักข่าวฝ่ายซ้ายอย่าง Politico จะได้รับเงินตั้ง แปด ล้านดอลลาร์ The New York Times ก็จะได้เงินนั้นด้วยหรือเปล่านะ นี่อาจจะเป็นเรื่องอื้อฉาวที่ใหญ่ที่สุด บางทีอาจใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ได้ พรรคเดโมแครตไม่สามารถหลบเลี่ยงเรื่องนี้ได้แน่นอน มันใหญ่เกินไปและมันสกปรกเกินไป